ลคืออะไร ศีลกับสิกขาบทต่างกันอย่างไร
ศีลคือความสำรวมกายวาจา สิกขาบทคือข้อห้าม
เห็นไหมศีลกับสิกขาบทมันต่างกัน โยมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์เป็นศีลหรือเป็นสิกขาบท เออแยกแยกให้ออกศีลคืออะไร นั่นไงศีลก็ต้องสำรวมกายวาจา สำรวมกายวาจาต้องทำยังไง เออตั้งใจไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธต้องควบคุมอารมณ์ไหม ใช่เนี่ยมันมันเกี่ยวเนื่องกันนะ เห็นไหมเราควบคุมอารมณ์เนี่ย มันก็ตั้งใจไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราโกรธนั่นแหละแค่เราจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้เท่านั้นเองเนาะ ไม่จึงจะถามความเข้าใจถามธรรมะให้ให้มันเกี่ยวเนื่องว่าเออมันเกี่ยวเนื่องกันอย่างนี้เนาะ ให้เราเข้าใจเอาไปใช้เอาไปต่อยอด มันสามารถนำไปให้ บอกคนอื่นก็ให้เข้าใจได้ ภาษาเนี่ยพุทธองค์บอกเป็นภาษาบาลีไว้สัพพ